สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นี่ก็จะพามาถัก ดอกไม้เล็กๆแบบนี้นะคะ ดอกนี้ถักง่ายมากๆเลยนะคะ เอาไว้ตกแต่งชิ้นงานตกแต่งกระเป๋านะคะ เสื้อนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆน่ารักนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ แต่แบบเห็นเขาถักง่าย pattern ง่ายๆ แล้วก็ดู สวยดีนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถักนะคะ ไหมก็คือไหมที่นี่ใช้จะเป็น summer นะคะ จะเป็น summer เส้น 20 แล้วก็เข็ม 1.25 นะคะ ก็คือชิ้นงานเขาจะออกมาก็ ตามลักษณะของไหมนะคะ กับเข็มนะคะ ตรงนี้เป็น เส้น 20 และเข็ม 1.5 นะคะ อันนี้ เส้น 20 เข็ม 1.25 นะคะ ก็จะ แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ แตกต่างเล็กน้อยนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกใช้นะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ขึ้นต้นโซ่3 1 2 3นะคะ แล้วก็จะ พันหัวเข็มนะคะ ลงในช่องนี้นะคะ พอคอ1หลัก ตามด้วยโซ่4พันหัวเข็มทำพอคอนะคะ ลอดผ่านแค่2ห่วงนะคะ แล้วลงอีก1หลัก 2ห่วงแล้วก็รวบนะคะ ได้แบบนี้ โซ่4ก็คือทำเหมือนเดิมนะคะ เขาจะมี อยู่6กีบนะคะ ลงในช่องที่เดิมนะคะ ปลดแค่2ห่วง ทำอีก1หลัก ปลด2ห่วง แล้วก็รวบ โซ่4ทำให้ได้6กีบนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูวิธี ตอนจบแถวนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นี่ก็ได้ครบ6กีบนะคะ ทีนี้เราก็จะรูดไหมเส้นตรงนี้นะคะ เข้าให้เขาเข้ามานะคะ เขาก็จะได้6กลีบนะคะ6กลีบ เสร็จแล้วเราจะจบด้วยโซ่4นะคะ 1 2 3 4จะแทงปลายเข็มลงตรงจุดที่เรารวบนะคะ ก็คือจบ ได้ครบ6กลีบนะคะ โซ่1นะคะ X ลงใน ช่อง X ลงในช่องนะคะ ค่ะ เมื่อเรา X เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่6นะคะ 1 2 3 4 5 6 เราจะทำพอ3คอ พอ3คอก็คือพันหัวเข็ม3ครั้ง 1 2 3 3ครั้งนะคะ ลงในช่องเดิมนะคะ ในช่องเลยนะคะ เราก็จะปลดทีละ2ห่วงนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ ปลดทีละ2ห่วงนะคะ กล้องเขาไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่มาต่อนะคะ เมื่อเราได้พอ3คอ1หลักแล้วหลักต่อมาเราก็จะทำพอ2คอนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ลงที่เดิมนะคะ ช่องเดิมเลย ก็ปลดทีละ2นะคะ ต่อไปหลักต่อไปก็คือพอ1คอนะคะ พัน1ครั้งนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ หลักต่อไปเป็นพอ2คอ พัน2ครั้งนะคะ เรายังอยู่ในช่องเดิมอยู่นะคะ ยังอยู่ในช่องเดิมนะคะ พอ2คอเสร็จแล้ว พอ3คอ พันหัวเข็ม3ครั้งนะคะ ก็คือเขาก็จะไล่กันไป ได้แบบนี้ และจบด้วยโซ่6 โซ่6นะคะ X ลง X ลงในช่องเดิมนะคะ ได้แล้ว1กลีบ ได้1กลีบแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเริ่มถัก อีกกลีบต่อไปนะคะ ก็คือเราก็จะขยับ x มาให้อยู่ในช่องถัดมานะคะ ขยับ x 1x นะคะ ก็ได้แบบนี้ ขึ้นต้นโซ่6เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 หลักถัดมาก็จะต้องเป็นพอ3คอ พันหัวเข็ม3ครั้ง ปลดทีละ2นะคะ หลักต่อมาเป็นพอ2คอ ปลดทีละ2หลักต่อมาเป็นพอ1คอ ได้แบบนี้ หลักนี้ไม่สวยขอเอาใหม่นะคะ พอ1คอ ต่อมาเป็นพอ2คอนะคะ ได้แบบนี้ พอ3คอ ปลดทีละ2นะคะ ได้แล้ว จบด้วยโซ่6 X ลงช่องเดิมนะคะ ในช่องเดิมนะคะ หาที่ลงให้เขา เขาจะลง เสร็จแล้ว2กลีบ ได้2กลีบนะคะ กลีบต่อมาก็คือเราก็ขยับ x มาให้อยู่ในช่องถัดมานะคะ เราก็เริ่มถักเหมือนเดิมก็คือโซ่6นะคะ เดี๋ยวก็ทำไปจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่านี้จะจบดอกนี้ยังไงนะคะ ค่ะ นี่ก็ถักมาถึงกลีบสุดท้ายนะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ ยังอยู่ครึ่งกลีบนะคะ ครึ่งกลีบก็คืออยู่ตรงที่หลักที่เป็นพอ1คอนะคะ ต่อไปก็พอ2คอนะคะ พอ3คอ เอาใหม่นะคะ พอ3คอ ตรงนี้ก็จะ ลำบากนิดนึงนะคะ ปลดทีละ2ห่วงนะคะ แล้วก็จบด้วยโซ่6ในช่องเดิมก่อนนะคะ x ได้แบบนี้ก็คือจบและก็จะแทงปลายเข็มลงตรงจุดที่เราเริ่มต้นเห็นไหมคะ x ที่เราเริ่มต้นตอนแรกนะคะ แทงปลายเข็มลงไปเลย ลอดผ่านก็คือจบเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เก็บปลายไหมนะคะ ได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไป ทำอะไรล่ะ ตกแต่งชิ้นงานนะคะ ตกแต่งกระเป๋าหรือเสื้ออย่างนี้นะคะ ตรงนี้นี่ก็ถักไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะไป แต่งกระเป๋าของนิดนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ